AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn อยากเล่านะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากเลย ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง หลังจากเนี้ย หลังฤดูฝนไปอะครับ ประมาณฤดูหนาว ผมจะรีโนเวทร้านใหม่ ก็คือ ร้านที่เป็นออฟไลน์ ก็คือมีหน้าร้านจริงๆของผมอะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือรับถ่ายเอกสารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขายสินค้าออร์แกนิกนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ยังดึงลูกค้าใหม่ๆเข้ามาไม่ได้ เพราะว่า ร้านมันดูเก่าแล้วก็มันดูอะไรเยอะแยะไปหมดอะครับ มันยังดูไม่เป็นร้านแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่า อยากจะเพิ่มมูลค่าของมันใช้งานมันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดอยากจะรีโนเวทร้าน ให้มันเป็น coffee shop ครับ เพราะว่าผม ชอบดื่มกาแฟชอบกาแฟสด แล้วก็เลยสนใจเรื่องเกี่ยวกับ moka pot ผมก็ไปศึกษาเรื่อง moka pot มาในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่า เราจะมาลุยเป็นคาเฟ่ดีกว่า เป็นเหมือน coffee อ่ะ เหมือนร้านกาแฟ มีสินค้าออร์แกนิก แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ สินค้าออร์แกนิกต่างๆเงี้ย ก็มาเรียนรู้กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคอร์สสอน เป็นรายบุคคลไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมคิดเอาไว้นะ ว่าอยากจะทำ อยากจะเผยแพร่ความรู้ต่างๆที่ผมมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้คนอื่นๆได้รับรู้มากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าปรับปรุงร้านให้มันเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจน อะไรอย่างเงี้ยครับ รูปแบบร้านอะไรต่างๆก็ออกแบบไว้ในหัวละ แล้วก็มีภาพร่างอยู่ในใจอย่างเงี้ยครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าต่อไปในอนาคตจะเป็นไง เพราะฉะนั้นในเว็บไซต์ AiSarn.com อะครับ ที่ผมรับทำเว็บไซต์ต้องบอกกันเลยว่าตอนที่ผมอยู่กรุงเทพอะครับ ผมเป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ดูแลเว็บไซต์ให้บริษัท ดูแลเซิร์ฟเวอร์ต่างๆให้บริษัท ดูแล database ต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ให้บริษัทที่อยู่ในมหาชน บริษัทหนึ่งละกัน ดูแลอยู่ 19 ปีอย่างเงี้ยครับ น่าจะหมายถึงทำหลายๆบริษัทนะครับ ทำงานมา 19 ปีก็กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัด เพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียว แล้วก็ต้องดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวอะไรเงี้ย ก็เลยต้องย้ายตัวเองออกมาจากกลับมาต่างจังหวัด ทีนี้ ก่อนกลับมาเราก็เลยมองว่า เอ้ย เราจะทำอะไรที่หารายได้ในโลกออนไลน์ได้บ้างอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยรับทำเว็บไซต์ออกแบบเว็บไซต์ออนไลน์นะ รับไดคัตภาพสินค้านะ รับสอนถ่ายภาพนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า เราเติบโตมาในช่วงอยู่กรุงเทพอะครับ 19 ปีผม ผมเรียนรู้เรื่องการออกแบบเรื่องการทำเว็บไซต์เรื่องการออกแบบ Database อย่างเงี้ยครับ ออกแบบ Database ออกแบบโครงสร้างต่างๆอะไรเงี้ยแล้วตอนเนี้ยระยะหลังก็คือ WordPress เนี่ยผมยกเลิกในการรับละผมจะไม่รับเพิ่มแล้วเพราะว่าที่ดูแลอยู่ก็คือ ดูแลต่อไปแต่จะไม่รับเพิ่มเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการทำเว็บไซต์ด้วย WordPress ตอนนี้มัน เรื่องการทำเว็บไซต์มันซาลงไปเยอะแล้วอะครับมัน คนธุรกิจส่วนใหญ่ตอนนี้เน้นไปทาง social network กันเกือบหมดอะไรเงี้ยครับเว็บไซต์อาจจะไม่ใช่ ประเด็นหลักๆหรือสิ่งจำเป็นหลักๆแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือ ผมก็เลยจะยกเลิกมันไปแล้วก็เว็บไซต์ต่อไปก็อาจจะเน้นไปทางด้านให้ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์อะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็โชว์ในเรื่องของร้านค้าของผมที่จะทำในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับโปรโมทร้านค้าตัวเองแล้วก็ตัวเองขายสินค้าอะไรบ้างมีสินค้าอะไรอยู่ในเชลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมคิดไว้ในอนาคตนะ แล้วตอนอยู่กรุงเทพอะผมก็ ชอบถ่ายรูปรายได้อาชีพเสริมผมก็คือผมชอบถ่ายรูปภาพชอบถ่ายภาพอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไปศึกษาลึก ซึ้งเลยเรื่อง รูรับแสงความเร็วชัตเตอร์ ISO ส่งผลอะไรกับภาพถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจนสามารถสอนคนอื่นได้แล้วก็ พอถ่ายรูปได้ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็มาศึกษาเรื่อง Photoshop ตัดต่อภาพ retouch ภาพ die-cut ภาพอะไรเงี้ยจน เอาเป็นว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งที่สามารถที่จะ รับงานเองได้อย่างเงี้ยก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เลยรับ die-cut ภาพออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะนั้นก็คือรายได้หลักๆของผมก็จะมาจาก3หลักเลยก็คือทำด้านออนไลน์แล้วก็ตัด retouch die-cut ภาพแล้วก็ตัดต่อภาพอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวก ภาพสต็อกส่งภาพสต็อกขายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้พอเรากลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดอะครับเราก็ มาเปิดหน้าร้านเราก็ทำเรื่องปลูกผักสลัดอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่ปลูกผักสลัดผมเริ่มต้นมาจากการเลี้ยงไส้เดือน เพื่อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือน AF อะครับ African Night Crawler ก็คือทำปุ๋ยเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็เราเป็นคนชอบกินผักสลัดอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้ผักสลัดให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนของเราอะ มาใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ไงเราก็เลยมาปลูกผักสลัดต่อแล้วก็ปรุงดินอะไรต่างๆเนี่ยครับจนผ่านระยะเวลามา2ปีกว่าๆครับประสบการณ์ในการ ปลูกผักสลัดของผมค่อนข้างจะเชี่ยวชาญแล้วในระดับหนึ่งเอาเป็นว่าสามารถสอนคนอื่นได้แล้วกันว่า จะต้องเตรียมดินยังไงปลูกผักยังไงผสมอะไรยังไงแบบไหนจะดูดินแบบไหนว่ามันโอเคแล้วอะไรเงี้ยครับผมสามารถ ให้คำแนะนำเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งที่เพื่อนๆเอาไปปลูกได้เลยว่างั้นเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเกิดเป็นช่อง YouTube ขึ้นมา ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 1,100 กว่าคนแล้วนะครับผม แล้วทีนี้ช่อง YouTube ของผมครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดไว้ ประมาณนี้เลยก็คือ 1 หมวด AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มก็จะเกี่ยวกับพูดคุยเรื่องฟาร์มทั้งหมด เกี่ยวกับด้านอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ ด้านฟาร์ม ด้านปลูกผักสลัด ด้านปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะพูดเรื่องเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด ส่วน AiSarn ไปแอ่วสุโขทัยก็จะเป็นการที่พาเที่ยวสุโขทัยบ้านเกิดของตัวเองว่าที่ไหนมีที่เที่ยวอะไรตรงไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไปครั้งเดียวเองเมื่อ 2 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็พอมาเปิดร้านของตัวเองอย่างเงี้ยก็แทบจะไม่มีเวลาวันหยุดอะไรเลยนะครับผม ทำงานทุกวันจนไม่มีวันหยุด ตอนนี้ก็พยายามที่จะ ทำให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้ดีก่อนที่จะหาเวลาไปพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมคิดเอาไว้นะ แล้วก็ AiSarn แนะนำก็จะเป็นการแนะนำสถานที่แนะนำอาหารแนะนำผู้คนต่างๆที่อยู่ในละแวกแถวบ้านผมอะครับ แถวอำเภอศรีแถวจังหวัดสุโขทัยเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักมากขึ้นว่าเขา มีแนวคิดยังไง มีร้านกาแฟที่ไหนอร่อยอย่างเงี้ยครับมีเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยเราก็จะแนะนำ พาเพื่อนไปแนะนำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เหมือนกับพักผ่อนไปในตัวด้วยในบางครั้งอย่างเงี้ยครับเพราะผมเป็นสายชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างเงี้ยครับเพื่อสัมผัสธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วต่อมาก็ส่วนของ AiSarn รู้แล้วบอกต่อ AiSarn รู้แล้วบอกต่อก็จะเป็นแนวแบบ คลังความรู้ล้วนๆเลยครับผมเรียนรู้อะไรมาไม่ว่าจะเรื่องการถ่ายภาพการใช้โปรแกรมการเขียน coding อะไรต่างๆผมศึกษาอะไรได้ผมเรียนรู้อะไรมาผมก็จะเอามาบอกเล่าบอกต่ออยู่ในนี้หมดเลยครับผม เหมือนเป็นคลังความรู้ของผมที่ผมได้เรียนรู้มาครับก็เลยเอามาบอกต่อประสบการณ์ต่างๆทุกอย่าง ส่วนในสารอยากเล่านี้เอาง่ายๆเลยก็คือ บ่นๆพูดๆอะไรไปในเรื่องอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับ playlist อื่นๆเลยอะครับอาจจะเป็นอยากเล่าเรื่องนั้นอยากเล่าเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเช่นวันนี้ก็เป็น AiSarn อยากเล่าอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเล่าเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์ของตัวเองว่าอนาคตจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ แผนในการพัฒนา AiSarn.com ต่อไปจะสร้างเป็นแบรนด์ขึ้นมา ให้เป็นแบรนด์ของ AiSarn ให้เป็นที่รู้จักในมากขึ้นในวงกว้างอะไรเราจะทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรแบบเงี้ยส่วน AiSarn พาเล่นเกมนี่ก็จะเป็นแนวเกมที่ผมเคยเล่นที่ผมชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมาอาจจะไม่มีเวลาว่างเข้าไปเล่นมากแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็อะไรที่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่สนุกน่าสนใจผมก็จะเอามา มันเล่นอยู่แล้วครับก็เลยเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆไปประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็ AiSarn ลุยคริปโตก็มีช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปเรียนรู้เรื่องการคริปโตเคอเรนซี ผมไม่ได้ไปซื้อเหรียญไม่ได้ไปเป็นนักลงทุนคริปโตครับแต่ผมไปทำงาน NFT ก็คือเอาภาพของผมมาไปส่งขาย แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ขายได้ง่ายเลยนะครับภาพเรามันต้องมีความโดดเด่นจริงๆต้องมีอะไรน่าสนใจจริงๆที่ฝรั่งเขาจะซื้ออย่างเงี้ยครับซึ่งเอาตรงเลยเรื่องผลงาน NFT ผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่มีชื่อเสียง ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจแต่ผมอาจจะเข้าไปคลุกคลีในวงการคริปโตแล้วทำให้ จับฉลากแล้วดวงดีขึ้นมาได้สินค้า NFT มาตัวหนึ่งที่เราเอาไปขายแล้วก็ได้เงินในระดับหนึ่งประมาณนี้ครับผม คร่าวๆจะประมาณนี้เลยครับที่ผมอยากจะรู้อยากจะบอกกล่าวให้เพื่อนๆทราบ ว่าหลังจากเนี้ย ไอ้เพจต่างๆก็อาจจะยุบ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 รวมให้เหลืออยู่หนึ่งอย่างเดียวก็คือ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ AiSarn .com อย่างเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันชัดเจนไปเลยว่า ในเนี้ยเราทำอะไรบ้างเงี้ยมันจะได้ไม่หลุดไปไกลมากกว่านี้อย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันชัดเจน อยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ อาจจะยุบรวมบ้าง ถ้าเพจมันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็แค่มาบอกกล่าวเพื่อนๆ ให้ฟังว่าเฉยๆว่า ต้นสายปลายเหตุผมเป็นยังไงผมทำอะไรอยู่แล้วในอนาคตผมกำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับการทำงานในโลกออนไลน์ถ้าศึกษามันจริงจังถ้าอยู่กับมันจริงๆขลุกอยู่กับมันเยอะๆครับมันก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ในระดับหนึ่งแบบ โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอยู่ได้นะครับเพื่อนๆหรือน้องๆอะไรเงี้ยใครที่สนใจก็ลองเข้าไปศึกษา หรือมีอะไรก็เข้ามาส่งสอบถามผมได้อะไรเงี้ยครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ